สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน 2567 กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีพฤษภหรือว่าราศีพฤษภ คนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะคะ มีดาวพฤหัสเข้ามากุมลัคตั้งแต่วันที่ 30 เมษายนดวงชะตาก็ค่อยๆดีขึ้นนะคะ เพราะดาวพฤหัสดวงนี้เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะด้วยนะคะ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยนะคะ พฤหัสอยู่ร่วมกับมฤตยู ก็ถือว่าดีนะคะ ดวงชะตา ก็เป็นช่วงที่เราถ้าคิด หาความรู้ หาความเขาเรียกว่า ต่อยอดให้กับ การงานของเราต่อยอดให้กับความรู้ หรือว่าการเรียนของเราจะไปได้ดีนะคะ จะไปได้ดี เป็นช่วงที่เราเรียนอะไรก็จะรู้แจ้งนะคะ เรียนอะไรก็จะเหมือนพัฒนาเร็วนะคะ คนลัคนาราศีพฤษภก็ถือว่าโอเค ตนุลักษ์เนี่ยนะคะ เขาจะโคจรเข้าสู่เรือนกระดุมพระ ในวันที่ 14 นะคะ 14 มิถุนายนนะคะ ก่อนหน้าเนี่ยนะคะ 1 ถึง 14 ก่อนเวลา 22:20 น.ดาวศุกร์ยังโคจรทับลัคอยู่ เพราะฉะนั้นนะคะ ต้นเดือนเนี่ยนะคะ จนถึงวันที่ 14 เนี่ยนะคะ ตัวตนของเรามีความเข้มแข็งมาก ได้ตำแหน่งเกษตรด้วยนะคะ และอยู่ร่วมกับดาวพฤหัส ดาวมฤตยู ทำอะไรก็ราบรื่น ทำอะไรก็มีความสำเร็จในชีวิต ที่ค่อนข้างที่จะดีนะคะ ถึงแม้ปัญหาเกิดแต่เราจะแก้ไขได้นะคะ พอหลังจากวันที่ 14 ไปเนี่ย ดาวศุกร์เนี่ยนะคะเขาก็โคจรเข้าสู่เรือนกระดุมพระ ก็ยังเป็นจังหวะที่ดีอยู่เหมือนกัน เพราะตัวเราเนี่ยเข้าไปสู่ในเรือนการเงิน ฝักใฝ่ในการหาเงินหาทอง หารายได้นะคะ แล้วอยู่ร่วมกับดาวคู่ธาตุนะคะ คือดาวพุธ นะคะ ก็ อยู่ในราศีเมถุนนะคะ แล้วมีดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะเข้ามากระตุ้น ในวันที่ 15 มิถุนายน ดาวพุธเนี่ยนะคะเขาโคจรมาก่อนดาวศุกร์4 วันเข้ามาวันที่ 10 มิถุนายนนะคะ แล้วดาวศุกร์เข้ามาสมทบ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองเนี่ยนะคะ คุณก็มีโอกาสที่ จะทำอะไรแล้วก็ได้ผลตอบแทนที่ดีนะคะ ผลตอบแทนที่ เหมือนกับ ให้เราชื่นใจอยู่นะคะ ส่วนการใช้จ่ายเงินของคุณเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะที่เกี่ยวพันกับบ้าน เกี่ยวกับครอบครัวนะคะ เกี่ยวกับ เขาเรียกว่า ทำอะไร เพื่อที่จะแก้ไขนะคะสิ่งต่างๆให้มันลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะหรือถ้ามันมีปัญหาอะไรเนี่ยนะคะ เราก็อาจจะต้องได้ซ่อมแซม หรือแก้ไขปรับปรุงก็อาจจะต้องเสียเงินไปกับสิ่งเหล่านั้นได้นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มองเห็นหรือจ่ายเงินไปกับเรื่องบุตรบริวารได้ด้วยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีพฤษภหรือว่าราศีเมถุนแต่โดยรวมเนี่ยนะคะการเงินเนี่ยนะคะก็มีความกระเตื้องอยู่ มีรายรับที่ดีได้อยู่นะคะ ถือว่าโอเคอยู่นะคะคนลัคนาราศีพฤษภหรือว่าราศีพฤษภ ส่วนเรื่อง การงานนะคะการงานของเจ้าชะตา การงานเจ้าชะตาเนี่ยนะคะจะเป็นในลักษณะที่ งานเยอะนะคะงานเข้ามาเนี่ยนะคะไม่ขาดนะคะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะคะบางทีคุณจะต้องพักผ่อนบ้างนะคะ แล้วหาเวลาอยู่กับตัวเองบ้างได้ผ่อนคลายบ้าง เพราะว่างานที่เข้ามาบางทีก็จะมีความเครียดความกดดันบ้างนะคะ ไม่ใช่ว่าจะราบรื่นไปหมดทุกอย่าง งานเนี่ยมันก็จะมีอุปสรรคมีความติดขัดแต่ถามว่าขาดงานไหมไม่ขาดนะคะมีงานให้เราต้องมาทำมีงานให้เราต้องแก้ไขต้องแบบ ฝ่าฟันตลอดนะคะแต่โดยรวมแล้วเนี่ยถ้าคุณทำได้ทำสำเร็จก็ผลตอบแทนที่ดี ก็จะมีความ ก้าวหน้ามีความพัฒนา ต่อยอดเลื่อนขั้น ได้นะคะถือว่าโอเคนะคะในตรงจุดนี้ ส่วน ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ถ้าหลังวันที่2มิถุนายนไปเนี่ยนะคะดาวเจ้าเรือนปัตตนิตกวินาศเนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นช่วงที่เราห่างเหินกับแฟนเราบ้างหรือต่างคนต่างไปโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นะคะงานของตัวเองหรือว่ายุ่งๆกันอยู่ ไม่ได้มาแบบ เขาเรียกว่าไม่ได้มีเวลาที่จะต้องมาคิดเรื่องความรักความสัมพันธ์เท่าที่ควรนะคะจะเป็นในลักษณะแบบนั้น แล้วเจ้าชะตาเองเนี่ยนะคะ ก็จะฝักใฝ่หรือยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องหาเงินมากกว่านะคะก็เลยไม่ได้สนใจเรื่องความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่แต่ก็เป็นช่วงที่ เสน่ห์แรงอยู่นะคะเป็นช่วงที่ เหมือนไปทางไหนก็มีคนเมตตา ไปทางไหนก็ไปติดต่อสัมพันธ์อะไรก็จะราบรื่นได้ดีอยู่นะคะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงจุดนี้ก็เป็นจุดที่ดี ส่วน สำหรับคู่ของเราเนี่ยนะคะก็ให้เวลาเขานะคะให้เวลาเขาทำงานให้เวลาเขาเนี่ยทำในสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบอยู่นะคะเพราะบางทีเขาก็ยุ่งๆเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับธุรกิจของเขา เขาก็จะต้องทำต้องแก้ไขในสิ่งที่เขาทำ แล้วก็รับผิดชอบเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปล่อยบ้างนะคะให้เขามีเวลาส่วนตัวนะคะแต่คนที่แต่งงานกันแล้วเนี่ยนะคะบางทีเขาก็เข้าอกเข้าใจกันช่วยกันหาเงินช่วยกันสร้างรายได้เอาตรงจุดตรงนี้กันมากกว่านะคะไม่ได้อะไรมากมาย คนที่รอคอยแฟนเนี่ยนะคะ ถามว่ามีคู่มีแฟนดีไหมนะคะ ก็เป็นช่วงที่พบเจอได้หลากหลายเลยนะคะมีโอกาสพบมีโอกาสเจอ มิตรภาพใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้ดูให้คุณได้เลือกนะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะคะก็ต้องผ่านการเป็นเพื่อนกันก่อนดีกว่านะคะผ่านการศึกษา ดูใจเขาเรียกว่าอย่าดูใจเลยดูเขาเรียกว่าศึกษาดูพฤติกรรมของแต่ละคนไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งตัดสินใจ ว่าจะเป็นแฟนกับเขาหรือจะอะไรต้องใช้เวลาหน่อยนะคะแล้วคุณก็จะ ไม่ผิดหวังไม่เสียใจนะคะอันนี้ก็เป็นจุดที่จะเตือนนะคะแล้วก็ถือว่าเดือนนี้ดวงชะตาโดยรวมก็ดี นะคะเรื่องการเงินการทองก็ยังโอเคอยู่ เรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ต่างคนต่างไปโฟกัสเกี่ยวกับงานตัวเองจะดีกว่านะคะส่วนเรื่องการงานนี้ งานเยอะค่ะงานจะต้องทำต้องแก้ไขต้อง ทำไปทีละจ็อบอะนะคะก็คือหน้าที่เรามาอะไรเนี่ย เราก็ค่อยๆทำไปทีละอย่างทีละอย่างไปจนหมด แต่ถ้าเราไม่ทำเนี่ยนะคะปัญหาเกิดแน่นอนแต่ถ้าคุณทำไปเรื่อยๆคุณมีโอกาสก้าวหน้านะคะมีโอกาสก้าวหน้ามีโอกาสขยับขั้นขึ้นไปได้ด้วยนะคะ ก็เป็นการเลื่อนระดับการงานของคุณได้ดีด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสร้างกุศลกันบ่อยๆไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนากันนะคะสวัสดีค่ะ